สังฆังนามามิ
ทานิยธรรมาอุปาทาวนิปาทานิยตวจสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาทิตวานิ อุปทิตวา นิรุชันติ เตสังอูปะสโมสุโข
ครับ
รับจังหน่อยเลย
สังปโยตานันจา อุปานังอภปฏิปัจจโย ตังสมุทฐานานันจา อุปานัง มโนวิญญาณธาตุยาตังสัมปโยตานันจา Rūpānaṃ adhipati paccayo, imaṃ cādhipati, imaṃ cā sampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayo, na paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ karaṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti,
ขึ้นเลยครับ เดินขึ้นเลย ข้างบน เดี๋ยวหาอาหารนะ
ครับ เดี๋ยวไปเทศเลย
ดึงไปเรื่อยๆ ดึงไปเรื่อยๆ ดึงมาเรื่อยๆ นะครับ ไม่ต้องปล่อย ดึงมาเรื่อยๆ ว่าไปตำแห้งแล้วบ่เจ็บหมดเลย เฮ้ยนี่แล้วตำ
ที่เป็นน้องสาวน้องเขย นางวิทยา นายสานิตสิริลองซึ่งเป็นบุตรสาวบุตรเขยนางธนารัตน์นายมีศักดิ์วิบูลยาภากรที่เป็นบุตรสาวบุตรเขย
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
โต สัมมา สัมพุทธัสสะ อาหารังสารมกาตพันติ ขอถวายวลัย สิงหพรหมสาร เป็นคุณครู และก็ เป็น ภรรยาของคุณพ่อวิชัยซึ่งเป็นมัคคทายกของวัดเหนือ เป็นคนมีบุญเกิดมาแล้วมีบุญได้เป็นเจ้าเป็นนายโดยเฉพาะลูกหลานหลายคน ก็เป็นเจ้าเป็นนาย เป็นข้าราชการนี่เป็นเครื่องยืนยันก็เอาอะไรไปไม่ได้สุดท้ายก็ต้องเป็นอย่างนี้กันด้วยกันทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้เราทั้งหลายญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาทำบุญหนึ่งได้มาทำบุญสองได้มาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตาย สามได้มาขอขมาลาโทษเอาดอกไม้จันทร์ไป เข้าใกล้เป็นครั้งสุดท้ายเผื่อว่าเรามีอะไรที่ คิด อาจจะผิดพลาดในเมื่อชีวิตอยู่แต่วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องขอขมาโทษ
สหคตา ธัมมาทัสเนนะภะหะตาภะธัมมาภาวะ
ปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
จะยืนยาวหมื่นปี หาเป็นไม่เมื่อถึงวันเวลาที่จากไปสิ่งเหลือไว้แค่ดีชั่วที่ตัวทำท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนี่นะครับวาระสุดท้ายแห่งชีวิตของคนเราซึ่งทุกคนต้องพบกับความตายซึ่งมันเป็นกฎของธรรมชาติที่ไม่มีใครหลีกลี้หนีพ้นไปได้จากให้แก่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสยจำนวน 5,000 บาท 2. มอบเงินบริจาคให้แก่โรงเรียนเทศบาล 3 วัดเหนือจำนวน 3,000 บาท 3. มอบเงินบริจาคให้กองทุนอาจารย์ปรังสีมูลศาสตร์และเพื่อน 2,000 บาท 4. มอบเงินบริจาคให้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีในโอกาสครบรอบ100 ปีจำนวน 3,000 บาทในช่วงนี้ผม
สิงหพรหมสาร ชาติภูมิ นางวลัย สิงหพรหมสาร เกิดเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2481 ณ บ้านเลขที่ 177 ถนนแก่งสำโรง ตำบลกาฬสินธุ์ อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นบุตรสาวของคุณพ่อพาและคุณแม่ถนอม รัตนปกรณ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 5 คนดังนี้ค่ะ 1. นางวลัย สิงหพรหมสารผู้วายชน 2. นางวรินทร์โรจน์รัตนชีวิน 3. นายปิ่นศักดิ์รัตนปกรณ์ถึงแก่กรรม 4. นายธนารักษ์รัตนปกรณ์ 5. นายสุภชัยรัตนปกรณ์ถึงแก่กรรม ประวัติการศึกษา จบชั้นอนุบาลจากโรงเรียนอนุบาลครูวิไลที่ตั้งหอเจ้าบ้านในปัจจุบัน จบชั้นประถมศึกษาป.1 ถึงป.4 จากโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยา10 เทศบาล 1 จบชั้นมัธยมศึกษาม.1 ถึงม.6 จากโรงเรียนอนุกูลนารี อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ จบหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา ปกศ. และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง ปกศ.สูง จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทากรุงเทพ ศึกษาต่อระหว่างรับราชการในระดับปริญญาตรี วุฒิครุศาสตร์บัณฑิต จากวิทยาลัยครูมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ ได้รับการแต่งตั้ง ตามสิทธินักเรียนทุนวุฒิปกศสูงเข้ารับราชการในตำแหน่งครูตรีอัตราเงินเดือน750 บาทที่โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้บังคับบัญชาคนแรกคือครูใหญ่เปลืองอุ่นบุญเรือง การปฏิบัติงานในหน้าที่มีความก้าวหน้าเลื่อนตำแหน่งและระดับเงินเดือนตามลำดับจนครบเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2542 ในตำแหน่งอาจารย์2ระดับ 7 โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาไสยอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์รวมอายุราชการ 40 ปีผู้บังคับบัญชาคนสุดท้ายคือท่านผู้อำนวยการวัชรินทร์อ่อนประสงค์ นางวลัย สิงหพรหมสารมีโอกาสได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ตลอดชีวิตราชการโดยมีผู้บังคับบัญชาตามลำดับดังนี้ค่ะ 1. นายเปลืองอุ่นบุญเรือง 2. นางลูกจันทร์ทองเจริญ 3. นางสาวอุบลอาสาชัย 4. นางกาญจนาเมฆสวรรค์ 5. นายสวัสดิ์โรจนากร 6. นายนพคุณสุขเกษม 7. นายวัชรินทร์อ่อนประสงค์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับเบญจมาภรณ์มงกุฎไทยเบญจมาภรณ์ช้างเผือกจตุรภรณ์ช้างเผือกตริตาภรณ์ช้างเผือกทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยเหรียญจักรพรรดิมาลา เหรียญกาชาดสมนาคุณชั้น 3ชีวิตครอบครัวสมรสกับนายวิชัยสิงหพรหมสาร ปัจจุบันข้าราชการบำนาญอดีตครูโรงเรียนบ้านกลางหมื่นสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์มีบุตรี3คนคือ 1. นางวิริยาถิ่นชีลองพยาบาลชำนาญการพิเศษภาควิชาวิสัญญีวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นสมรสกับนายสานิตถิ่นชีลองวิศวกรระดับ 10 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นมีบุตรธิดา2คน 2. นางสาวปียรัตน์สิงหพรหมสารถึงแก่กรรม 3. นางพนารัตน์วิบูลยาภากรประกอบธุรกิจส่วนตัวสมรสกับนายมีศักดิ์วิบูลยาภากรประกอบธุรกิจร้านอาหารมีบุตรธิดา2คน ประวัติการเจ็บป่วย จากการเริ่มต้นจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คุณยายวลัย สิงหพรหมสารไม่เคยเจ็บป่วยจนต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลเลยแม้แต่ครั้งเดียวดำเนินชีวิตสุขสบายเป็นปกติสุข ดูแลสุขภาพร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ร่าเริงเบิกบาน ร่วมกิจกรรมสังคมตามอัธยาศัย มีความอบอุ่นในบรรยากาศของครอบครัว ญาติสนิท และเพื่อนพ้องน้องพี่ โดยไม่มีปัญหาด้านสุขภาพใด ๆ ให้ปรากฏ ได้รับการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี พบแพทย์ตามนัดหมายทั้งที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์และโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ตรวจพบอาการผิดปกติภายในร่างกายเป็นที่น่าวิตก โดยแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น ได้แนะนำรายละเอียดและขั้นตอนการบำบัดรักษา ให้บุตรสาวซึ่งเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้รับทราบ พร้อมกำหนดระยะเวลาโดยประมาณ 2 เดือน วันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2558 อาการเจ็บป่วยถดถอยต้องเข้ารับการบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์จนถึงวาระสุดท้ายในวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2558 เวลา 17 นาฬิกาโดยประมาณ รวมเวลาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลกาฬสินธุ์รวม 9 วัน สิริอายุ 77 ปี
ไว้อาลัย ในนามตัวแทน เพื่อนร่วมรุ่นปกส วิทยาลัยครูอุบลราชธานี นักเรียนทุนรัฐบาลรุ่นแรก ปีพุทธศักราช 2500 จังหวัด กาฬสินธุ์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ยโสธร ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี อำนาจเจริญ พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี เชียงใหม่ และกรุงเทพมหานคร วลัยงาม นามเทียบแท้กำไลทอง สิงหสลักรักเนืองนองแน่นแฟ้น พรหมลิขิตมิตรเคียงครอง คงเสน่ห์เสมอนอ สารสวรรค์พรันสยบแน่น ประกาศจองฉลองสวง แด่ วลัย สิงหพรหมสาร นางวลัย สิงหพรหมสาร เมื่อวันวานยังขานขับรับเสียงใส เคียงข้างมิตรสนิทอยู่คนรู้ใจ คู่วิชัยวลัยซึ้งเพียงหนึ่งเดียว ทุกเช้าเย็นเป็นร่มเงาเฝ้าชิดชื่น คอยหยิบยื่นระรื่นแท้หลักแลเหลียว ครอบครัวอุ่นพูนสมัครพักกลมเกลียว กลับห่อเหี่ยวเปลี่ยวร้างต่างอาดูล ญาติพี่น้องหมองหม่นทนกลืนกล้ำรันทดซ้ำพร่ำถวิลคราสิ้นสูญ ทุกระทมตรมแต่นี้ทวีคูณ ขาดต้นทุนคูณเกื้อเอื้อเฟื้อจริง ล้นน้ำใจไมตรีแผ่แม่ผู้ให้ ผูกพันไซวลัยเสมอเกลือชายหญิง บางครั้งคราวก้าวล่วงคอยท้วงติง ไม่ประวิงสิ่งมุ่งเหมาะจำเพาะงาม กิจกรรมนำสุขทุกวันคล่อง บริหารสมองต้องแจกรับนับสองสาม สมวัยรู้ครูเก่าสอนวอนว่าตาม บันทึกนามความทรงจำล้ำเลิศคุณ กาฬสินธุ์พิทยาไสยวลัยพำนัก นานแน่นหนักรักอ่านเขียนสิทธิ์เปลี่ยนหนุน ล้วนเบิกบานบำนาญมีที่การุณ สืบแรงบุญค้ำจุนประกอบมอบทิศทาง อิ่มเอมเหลือเมื่อสำเร็จเสร็จภาระ เสียสละมานะด้วยช่วยแผ้วถาง ราชการเกษียณเวียนถึงจึงปล่อยวาง เกินเอ่ยอ้างสร้างกุศลดลเทียบทัน ภาพความหลังยังสะท้อนสะเทือนจิต อนิจจลักษณ์ลิขิตชีวิตหมายสลายขวัญ วลัยร้างห่างแม้นแสนกลับกัน ร่วมโศกสันกลั้นสะอื้นฝืนเวทนา กระหึ่มครวญชวนละเมอเผลอเพียกสอง วลัยก้องต้องตะลึงรำพึงผวา พบว่างเปล่าเหงาสะดุดฉุดแรมรา ด้วยอัตตาธรรมดาวิสัยให้พบผ่านวลัยพรากพลัดพบประสบเสก สวรรค์เฉกเอกอุดมพรหมสถาน ทิพอักษรอมรสวงห่วงอลังการ กัลปาวสารวิมานรุ้งฟุ้งฟ้าเทิน
ครับขอบพระคุณ ขอเรียนเชิญคุณโกศลมาสาไทย ขอเรียนเชิญสานิตถิ่นจีรอ ขอเรียนเชิญคุณอรกรภูวิไล ขอเรียนเชิญอาจารย์สายทองภูคำย้อย ขอเรียนเชิญคุณรุจิเลขาขอเรียนเชิญคุณนิยมนนท์ขอเรียนเชิญอาจารย์พรเพ็ญดีสนิท ขอเรียนเชิญคุณสหัสศิลาโก
สังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
ยาวตสังขาราอุปาทวายธัมมิโนทิตวานิรุชันติ
ลูกหลานญาติพี่น้องเพื่อนสนิททุกท่านท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการ เอาเน้นอุ้มก็ได้เน้น ให้เน้น ถ้าท่านนั่งก็นั่งหมดแล้วล่ะโอ้ยบ่ได้หรอกยืนซะมันก็มาให้หันหน้ามานี้ไหม ตากล้อง เกี่ยว สามเณร ถ้าเรียกแล้วก็เรียกเอาทองอย่างเดียวเลยล่ะ มาเจ้าภาพนะครับ มีอะไรหรอคนตายคน เฮ้ย เฮ้ย ของแม่อย่างเดียว ก็